ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ข้าเลือกภารกิจระดับ5ดาวเพื่อเลื่อนขั้นเร็วขึ้น เจ้ายังสามารถออกไปตอนนี้ได้นะ ไม่ ข้าจะไปขอรับ ก็ได้ งั้นมุ่งหน้าตรงไปยังมณฑลกวนซานกันเลย2 วันต่อมาที่มณฑลกวนซาน ตอนนี้เราอยู่ไม่ไกลจากเมืองเมคาคามแล้ว เนื่องจากเป็นภารกิจระดับ5ดาว จึงหมายความว่าเมืองเมคาคาม กำลังตกอยู่ในอันตราย นางจะต้อง ธงมาสเตอร์ มีคนจำนวนมากอยู่บนเรือเหาะลำนี้ พวกเขาทั้งหมดมาจากนิกายในมณฑลอื่นใช่ไหม ใช่ขอรับ ภายในนิกายต่างๆ ยังมีผู้พิทักษ์หลากหลายรูปแบบ ซึ่งจำลองตามพระราชวังสวรรค์สูงสุด พวกเขาต้องการประสบการณ์ และนิกายต่างๆจำเป็นจะต้องแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพวกเขา ดังนั้น จึงส่งพวกเขาไปช่วยเหลือพระราชวังสวรรค์สูงสุด ในภารกิจล่าปีศาจขอรับ เช่นเดียวกับผู้พิทักษ์ชิงผิง หรือผู้พิทักษ์โชเซิน เข้าใจแล้ว ตั้งแต่เราออกเดินทางซูเคินก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลย เป็นไปได้ไหมว่ามีความเชื่อมโยงกันบางอย่างระหว่างเขากับเมืองเมคาคลามน่ะ ฮะ ดูเหมือนนกกำลังบินอยู่ตรงนั้น หืม นกอะไรน่ะ มันบินลงมาบนเรือทำไม ดูเหมือนว่าจะมีออร่าที่แข็งแกร่งผิดปกติ แย่แล้ว มันกำลังจะระเบิดตัวเอง กระจายกันออกไป เกือบไปแล้ว นกตัวนั้นต้องถูกส่งมาจากเผ่าอีกาทองคำแน่ๆ หืม มาอีกแล้ว เยอะมาก
ป้อมปราการแกลิเวอร์ของมณฑลกวนซานอยู่ไม่ไกลจากที่นี่แล้ว ผู้พิทักษ์สูงสุดประจำการอยู่ที่นั่น ทุกคน รีบหนีแล้วไปที่นั่นกันเถอะ
เราก็จะไปด้วย ไปกันเถอะ หืม ที่มั่นป้องกันของมณฑลกวนซาน ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีทองคำมากกว่าที่เรามาถึงตอนแรกซะอีก นั่นคือกรงแห่งสวรรค์และโลกของเผ่าอีกาทองคำ มันสามารถปิดผนึกพื้นที่ภายในมณฑลได้โดยตรง ทำให้การเคลื่อนย้ายทางไกลขนาดใหญ่ไม่มีประโยชน์เลยขอรับ มันจะดักจับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายในมณฑลรวมถึงเผ่าอีกาทองคำด้วย ดูเหมือนว่าเผ่าอีกาทองคำตั้งเป้าที่จะยึดครองมณฑลกวนซาน พวกมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ สลัดนกพวกนั้นออกไปก่อน ธงมาสเตอร์ ระวัง ดาบแยกเก้าแสง ย่อ หืม พลังระเบิดของนกตัวนี้มีอย่างน้อย100 เมกะตันศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อพวกมันถูกผ่าครึ่ง มันจะตกลงมาโดยไม่ระเบิด ถ้างั้น ทุกคนอย่าเพิ่งหนี ฆ่าพวกมันก่อนที่พวกมันจะเข้ามาใกล้ และพวกมันจะไม่ระเบิด ตกลง ดาบฝนกระหน่ำย่อ ดาบเพลิงย่อ ดาบผาสวรรค์ย่อ มันไม่มีประโยชน์ มันมีมากเกินไป เราไม่สามารถฆ่าพวกมันทั้งหมดได้ เอ๊ะ พวกทำลายล้างโจมตีย่อ แย่แล้ว ระวัง อะ ย่อ ธงมาสเตอร์ ธงมาสเตอร์ ท่านเป็นยังไงบ้าง <coughs> ข้าไม่เป็นไร ออกมาจากที่นี่ พวกมันมากันเร็วมาก เราจะสลัดพวกมันออกไปได้จริงๆเหรอ เราไม่สามารถใช้มหาเวทเคลื่อนย้ายได้ เราอาจจะหมดแรงก่อนที่จะไปถึงที่ปลอดภัย เราควรจะทำยังไงดี หืม มีไฟสีเขียว นั่นอะไรนะ เสียงอะไร แสบแก้วหู เอ๊ะ เรือเหาะ
การช่วยเหลือจากมณฑลกวนสามาถึงแล้ว พวกเขาใช้เวทมนต์เพื่อทำให้อีกาทองคำหมดสติ ใช้ไฟแห่งการชำระล้างกันจะพ้นแล้วเข้า ขอรับ เราคือผู้พิทักษ์จากมณฑลกวนซานป้อมปราการแกนริเวอร์อยู่ข้างหน้า ตามเรามา
ในที่สุดเราก็รอดแล้ว ไปกันเถอะ ครึ่งชั่วยามต่อมา ณ ป้อมปราการแกนริเวอร์
ตามข้าเข้าไปข้างใน
ลานฝึก
รอที่นี่ ห้ามก้าวข้ามเส้นสีแดง ผู้ฝ่าฝืนจะถูกฆ่าโดยไม่มีข้อยกเว้น ทำไมกันล่ะ เรารับใช้มนุษยชาติ แต่เจ้ากลับปฏิบัติต่อเราเหมือนกับเป็นนักโทษอย่างนั้นเหรอ นี่มันจะไม่ดูถูกกันไปหน่อยเหรอ
ปฏิบัติต่อผู้ร่วมงานของเจ้าแบบนี้ มันจะมากเกินไปแล้ว รอก่อน เดี๋ยวเราก็ได้รู้เหตุผล เกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนั้น ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีนกออกมาจากร่างกายพวกเขา
ต้องขออภัยด้วย นกหลอกลวงของเผ่าอีกาทองคำมักจะเป็นกาฝากอยู่ในมนุษย์ในการต่อสู้ที่โกลาหล เพื่อความปลอดภัย เราต้องทำให้พวกท่านทุกคนไม่สะดวกก่อนหน้านี้
นั่นคือการบังคับให้นกออกมาสินะ
แท้จริงแล้ว ภายในเผ่าอีกาทองคำมีเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันประมาณ50เผ่าพันธุ์ แต่ละเผ่าพันธุ์ก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน กลุ่มที่โจมตีท่านและระเบิดก่อนหน้านี้ เรียกว่าอีกาทองคำระเบิด พวกมันเมื่อคู่ คืออีกาทองคำลิดรอนวิญญาณ มีความสามารถในการปรสิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิต กลืนกินทั้งวิญญาณและเลือดของเจ้าของร่างของมัน
พวกมันล้วนเป็นตัวปัญหาและค่อนข้างน่ากลัว โปรดแสดงสัญลักษณ์ของท่านก่อน เข้าแถวเพื่อลงทะเบียน
ตอนนี้วิกฤตได้สิ้นสุดลงแล้ว ข้าจะพาท่านไปลงทะเบียน จากนั้นเราจะจัดตั้งกลุ่มสำหรับภารกิจนี้
ครึ่งชั่วยามต่อมา ผ่านไปครึ่งชั่วยามแล้ว ยังไม่มีใครมารับพวกเราอีกเหรอ
ท่านมาจากเมืองมังกรใช่ไหม โปรดรอสักครู่ ภารกิจของท่านในเมืองเมคาคามนั้น มีไว้เพื่อช่วยเหลือเท่านั้น และหลังจากนั้นผู้พิทักษ์สูงสุดจะติดตามท่านไปด้วย
นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะทำงานร่วมกับผู้พิทักษ์สูงสุด ดังนั้นเรามาตั้งตารอกันเถอะ ธงมาสเตอร์พูดถูก ข้าจะอดทน
ขออภัยที่ให้รอนาน ข้าคือลินหุยผู้พิทักษ์สูงสุดที่จะพาเจ้าไปสู่เมืองเมคาคลาม
ผู้พิทักษ์สูงสุดลินหุย
เจ้าสองคนออกไปได้ ข้าไม่ต้องการตัวถ่วงด้วยการบ่มเพาะในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งหรือสอง
อะไรนะ ท่านหมายความว่าท่านจะไม่พาเราไปด้วยงั้นเหรอ ทั้งหมดที่เรามาที่นี่ เพียงเพื่อพบว่าผู้พิทักษ์สูงสุด มอบหมายงาน ตามระดับชั้นสินะ โอ้ ดี ไม่ใช่ว่าเจ้าควรคำนึงถึงความสามารถของตัวเอง ก่อนที่จะเลือกภารกิจหรอกหรือข้าไม่ออกไป นอกจากนี้ตามกฎแล้ว ท่านไม่มีสิทธิปฏิเสธเรา
ก็ได้ ถ้าเจ้าไม่กลัวตาย ก็มากับข้า
3 วันต่อมา เมืองเมคาคลาม เมืองนี้ถูกทำลายไปมากแล้ว
ตามข้ามาสิ งานของเจ้าคือปกป้องกำแพงเมือง และฆ่าอีกาทองคำที่เข้ามาใกล้ ป้ายนี้เป็นเครื่องหมายระบุตัวตนของเจ้า เก็บป้ายของเจ้าเอาไว้ให้ดี หากมีคนเสียชีวิต มันจะยากที่จะระบุตัวศพ ป้ายนี้จะช่วยให้จดจำผู้เสียชีวิตได้ง่ายขึ้น เผ่าอีกาทองคำชอบโจมตีตอนรุ่งสาง ดังนั้นจงระวังเมื่อเจ้าได้ยินเสียงแตร หากเจ้าไม่สามารถยื้อพวกมันเอาไว้ได้จริงๆ ให้วิ่งไปที่หนึ่งในสี่ค่ายกลที่อยู่ภายในเมืองซะ
นอกจากการเฝ้าที่นี่แล้ว เราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระหรือไม่
วันนี้เป็นวันที่มีการแจ้งเตือนสูง แต่ในอีกครึ่งเดือนเจ้าจะมีอิสระอยู่บ้าง
เข้าใจแล้ว
เอาละข้าจะมีเรื่องอื่นที่ต้องทำ โชคดีทุกคน
เวลากลางคืน ดูเหมือนเจ้าจะอารมณ์ไม่ค่อยดี ธงมาสเตอร์ เจ้ามาที่นี่ด้วยเหตุผลอื่นใช่ไหม พูดตามตรงนะขอรับ ข้ามาที่นี่ก็เพราะลูกพี่ลูกน้องของข้า ดาบหิมะของท่านกับดาบหิมะป่าของซือถูซิ่วถูกสร้างขึ้นโดยการใช้เลือดของนางทั้งคู่ งั้นเหรอ แต่ไม่ใช่ว่าตระกูลซูของเจ้าอยู่ในมณฑลศักดิ์สิทธิ์ตอนกลางหรอกเหรอ พวกเขาเกี่ยวข้องกับเมืองเมคาคามยังไง ก็เพราะหินเงาถูกค้นพบในเมืองเมคาคราม ลุงหลิวบอกข้าว่าตระกูลเลือกโยเซียเพื่อปรับแต่งหินเงา มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับหินเงางั้นเหรอ ทำไมเลือกของนางจึงปรับแต่งมันล่ะ หินเงาเป็นวัสดุหลอมที่ไม่เหมือนใคร ด้วยสิ่งนี้ สมบัติวิเศษบนฝั่งอื่นจึงสามารถปลอมแปลงได้ แม้จะเทียบได้กับสมบัติทางธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ระดับ3ก็ตาม ข้าได้ยินมาว่าปรมาจารย์การปรับแต่งที่ทรงพลังที่สุดจากพระราชวังสวรรค์ได้มาถึงที่นี่แล้ว เผ่าอีกาทองคำยังมุ่งเป้าไปที่เมืองเมคาคามด้วยเหตุผลนี้ หินเงาปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราว ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ การบังคับเอาพวกมันออกไป จะทำให้พวกมันหายไป สามารถนำมาหลอมได้เฉพาะที่ แล้วถึงนำมันออกไปได้เท่านั้น ดังนั้นนางจึงต้องอยู่ที่นี่ ลูกพี่ลูกน้องที่น่าสงสารของข้า นางบังเอิญได้ครอบครองสายเลือดชนเผ่าศิลาเงา ซึ่งเหมาะที่สุดสำหรับการปรับแต่งหน้าขอรับ